สวัสดีครับ ก็กับช่องลุงรัลพาเราะนะครับเนาะ นี่ก็ค่ำแล้วครับ 4 โมงแลงแล้ว เฮ็ดอาหารให้ไก่ ไก่ขี้กากฟาร์มครับ ของลุงรัลพาเราะ ฟาร์มไก่แจ้ ฟาร์มไก่ตั้ง ไก่ต่อเนาะครับเนาะ กำลังผสมอาหารครับ ไก่น้อย <laughs> อันนี้เป็นไก่ผสม ไก่ป่าผสมไก่พม่าเนาะ ลูกมันครับ สูตรอาหารเฮาก็มีห้ำ มีหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าขนเนาะครับเนาะ หญ้าที่เขาให้งัวกินครับ เขาเอิ้นหญ้าหยังดอก หญ้าขน ห้ำแน่ ข้าวเปลือก พี่น้อง แล้วก็หัวอาหารไก่เนาะครับเนาะ ผสมกันสามอย่าง สูตรไก่โตไวเนาะครับเนาะ พี่น้อง มาเบิ่งนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งครับ เอามาเร็วเร็วเร็ว กิน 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 พี่น้อง มาครับ ไก่น้อยกำลังหลายพี่น้อง กำลังใหญ่ครับ ไก่ต่อหูขาว บ่หลายดอกพี่น้อง 30 40 โตนี่แหละครับ เอาแย่ให้มันก่อน อาหารสูตรนี้ใหญ่ไวเด้อพี่น้อง มีห้ำ มีหญ้า มีหัวอาหารเนาะครับเนาะ หัวอาหารซีพีเนาะครับเนาะ ประหยัด เอาใส่แต่หัวอาหารเลยมันก็บ่ได้ครับ เปลืองเนาะพี่น้อง บ่มีเงินซื้อ ขายอยู่ ไก่ครับ เลี้ยงพอได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใจมันมัก ซุมอยู่ในเล้า ซุมอยู่ในซุมก็มีเนาะพี่น้อง ซุมนี่ใหญ่แล้ว บ่แยกออกบ่ได้ครับ ตีกัน นี่ตัวเก่งๆ นี่ก็อาหารเสริมไก่ตีเนาะครับเนาะ อาหารเสริม หลังจากเอาให้เหยื่อห้ำผสมหัวอาหารผสมหญ้านะครับเนาะ ให้อาหารเสริม ก็มีน้ำตาลเนาะครับเนาะ น้ำตาลสด ปลากั้งเนาะครับเนาะ ปลาข้อกั้ง ปลาข้อกั้งซอยสดๆเลยเนาะครับเนาะ กล้วย กล้วยน้ำว้า มะเขือเขือ บอระเพ็ดเนาะครับเนาะ แตงนะครับ อาหารเสริมไก่ ไก่ตีเนาะครับเนาะอันนี้ เดี๋ยวเซตน้ำแล้วก็ ให้อาหารเสริมตัวนี้ละพี่น้อง แข็งแรงหน้าแดงดีครับ อาหารสูตรนี่ ขาดบ่ได้เนาะครับเนาะสำหรับเลี้ยงไก่ตีเนาะครับเนาะ นี่ยังบ่ครบเนาะพี่น้อง สูตรยายังบ่ครบอยู่หลายยังเหลือหลายอันอยู่ ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะตะไคร้ ขาดตะไคร้แล้วก็ กระส่ายเนาะพี่น้องเนาะ หอยจูบ มันหลายอย่างหมดพี่น้องข้านหาเอาซ้ำนี่ละซ้ำนี่ก็ มุ้ยไผ่กล้าตีน้ำแล้ว <laughs> เอาเหรียญจุดเราพี่น้องเนาะ ไอ้บำรุงให้เขาแข็งแรงเนาะครับเนาะเลี้ยงเขาละ เดี๋ยวคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวไอ้ เช็ดน้ำไก่ก่อน ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ